วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินมีลายใหม่มา สอนนะคะ แอดมินมีลายใหม่มาสอนนะคะ ลายหกเหลี่ยมนะคะ ลายนี้ค่ะลายง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย ก็เหมือนเดิมนะคะแอดมินใช้เข็มเบอร์สองนะคะ แล้วก็ ไหมเทียบเท่าเบอร์สิบหกนะคะ สิบหกกับยี่สิบเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นไหมคอตตอนเมืองนอกนะคะแอดมิน เทียบเท่าไม่ถูกนะคะว่ามันจะเป็นขนาดไหนแต่ว่ามันเป็นเส้นเล็กมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะขึ้นต้นโซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำเป็นวงกลมนะคะ โซ่แปดทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ทำเป็นวงกลมแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะแล้วเพื่อนๆทำ ควักธรรมดาสิบหกครั้งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอย่างนี้นะคะ พอได้สิบหกอย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆก็ทำ C ในจุดเริ่มต้นที่เราทำโซ่หนึ่งไว้นะคะแบบนี้ค่ะ อย่างนี้พอได้แบบนี้แล้วนะคะอันนี้เศษไหมเราก็ตัดออกเลย แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่สามนะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วเพื่อนๆพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรวบนะคะแล้วก็พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้แล้วก็รวบพร้อมกันอย่างนี้นะคะแล้ว ทำโซ่ขั้นกลางสาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราข้ามไปหนึ่งช่องนะคะหนึ่งโซ่ตรงนี้นะคะ เราไปทำโซ่ที่สองแบบนี้นะคะ ทำให้ได้ทั้งหมดแปดครั้งนะคะแปด แปดกอผักกาดแบบนี้นะคะ หนึ่งละ สอง สามแล้วก็รวบหมดแล้วก็โซ่ขั้นกลางสามอย่างนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งแล้วก็ไปทำกอผักกาดในหลักต่อไปนะคะ สอง อย่างนี้ค่ะได้สามแล้วก็โซ่ขั้นกลางสาม หนึ่งข้ามนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่สาม ข้ามหนึ่ง มันจะได้ทั้งหมดแปดหลักนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม มันจะได้ทั้งหมดแปดนะคะ ข้ามหนึ่ง แล้วก็มาหลักต่อไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ข้ามหนึ่ง แล้วก็มาหลักต่อไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ข้ามหนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงยอดนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็น C ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ C ตรงนี้ในหลักแรกนี่ค่ะ ในโซ่แรกนี้นะคะ ทำเป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม แล้วเพื่อนๆทำ เอ่อ F สามหลัก หนึ่ง สอง สาม พอได้สามอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนับรวมกับอันที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้หนึ่งเป็นสี่นะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ขั้นกลางสี่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำกอผักกาด สี่หลัก หนึ่ง ทำ F นะคะ สี่หลัก สาม สี่ แล้วก็โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้แบบนี้ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ครบทุกช่องนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่ เออ แล้วก็ทำ F สี่ สอง สาม สี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำให้ครบทุกช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะ เป็นแถวที่สี่นะคะ นี่ค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สาม ไอ้ไม่ใช่ค่ะ พอเรามาถึงอย่างนี้นะใช่ไหมคะ เราทำโซ่สองนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ T ทำ T ก็คือทำแบบนี้ แล้วก็รวบหมดเลย อย่างนี้ค่ะ ทำ T อันนี้เขาเรียก T อย่างนี้นะคะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ทำ T ดีกว่า ทำ F ดีกว่า ทำ F นะคะ ในแพทเทิร์นบอกทำ T ทำ T แล้วมันสั้นไป เราทำ F อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้กึ่งกลางพอดีนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่สาม พอได้โซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำ F สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่พอได้สี่แล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้านะคะหนึ่งสองสามอ้ายผิดอีกแล้ว ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ พอเพื่อนๆทำเอ่อ เอ่อทำตรงนี้ได้ห้าหลักนะคะรวมกับไอ้ที่เราเริ่มต้นไปด้วยนะคะ เป็นห้านะคะต่อไปช่องนี้นะคะเพื่อนๆทำ F ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ค่ะ เหมือนตรงนี้นะคะเหมือนตรงนี้นะคะนี่อันนี้อันนี้แอดมินทำไปแล้วตรงนี้นะคะแล้วต่อไปทำโซ่ขั้นกลางสามแล้วก็ทำ F ห้าหลัก หนึ่ง สอง สามแล้วก็ทำ F ในช่องนี้ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่หนึ่งสองสามขั้นกลางแล้วก็ต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำให้ถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวสุดท้ายนะคะคือแถวที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะช่องนี้นะคะคือช่องที่เราเริ่มต้นโซ่ไว้เอยเริ่มต้นไว้นะคะแล้วก็ เหมือนเดิมค่ะทำ F ห้าหลัก สาม สี่ ห้าพอเพื่อนๆได้ห้าแบบนี้แล้วใช่ไหมคะต่อไป อย่างนี้นะคะพอเพื่อนๆได้ห้าเสร็จนะคะเพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง แบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆทำ ทำ T นะคะก็คือแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะก็รวมหมดเลยก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วเราก็นับไปหนึ่งสองแล้วก็จุดที่สามเราทำ X นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ทำ X ตรงนี้นะคะ นับหนึ่งสองสาม ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปโซ่ห้า แล้วก็ทำ X ตรงนี้ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า แล้วก็ X ที่เดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็โซ่ห้า แล้วก็ X ที่เดิมเหมือนเดิม ก็จะได้เป็นแบบนี้ นั่นไง ผิด เอาไหม เอาไหม เอาออก อย่างนี้นะคะ ตรงยอดนี้เราทำแค่ห้าอันเดียวนะคะ อย่างนี้ ทำแค่นี้นะคะ ทำแค่อันนี้อันเดียวนะคะ แล้วต่อไป ตรงนี้เราก็นับ หนึ่ง สอง แล้วก็จุดที่สามก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆนับ หนึ่ง สอง แล้วก็จุดที่สามทำ X แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X อย่างนี้ ทุกครั้งนะคะ ตรงยอดเราจะต้องทำอย่างนี้นะ ตรงนี้นะคะ คือทุกอันนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ทำไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เราจะต้องทำให้เหมือนกันตรงนี้นะคะ ต่อไป หนึ่ง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X ตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ไม่เปลืองไหมเหมือนกันนะคะ ลายนี้นะ สอง สาม สี่ ห้า X แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบแถวนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ลายนี้ สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม X อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เหมือนเดิมตรงนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สองอย่างนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของห้าเราใช้สอง แล้วก็พันหัวเข็มทำ ทำ F นะคะ แล้วก็จะมาตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ ที่เราทำไว้นะ เราทำเป็น F นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ที่แอดมินทำแบบนี้ เพราะว่าแอดมินก็จะได้เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาใช้เข็มสอยทีหลังนะคะ เป็นวิธีที่แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งดอก ก็จะเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆจะเอาไปต่อยอดเป็นอะไรก็ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แอดมินแค่สอนเป็นแนวทางให้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาไปต่อก็จะจะใช้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะใช้แบบ pattern เก่าอันนี้ได้เลยนะคะ pattern เหมือนในแบบสีแดงชุดสีแดงเสื้อสีแดงอันที่แล้วนะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ ใช้แบบนี้ได้เลยนะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าแอดมินจะสอนดอกอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ